สวัสดีนักเรียนทุกคนที่เรียนออนไลน์นะคะ วันนี้มิสก็จะมาสอนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ผลการทดลองนะคะ จากที่เราทำการทดลองที่ สองจุดหนึ่ง เนาะ กิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง ในหนังสือหน้า สิบหก นะคะ เราก็ได้ผลการทดลองมาเป็นดังนี้ อ่ะ อันนี้คือผลการทดลองของเรานะคะ ซึ่งตอนที่เราทดลองเนี่ย เราใช้สารอยู่ สอง ตัวนะคะ อันแรกก็คือน้ำกลั่นนะ แล้วอันที่สองก็คือน้ำเกลือหรือสารละลายโซเดียมคลอไรด์นะคะ น้ำเกลือนี่เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือสารละลายโซเดียมคลอไรด์ ซึ่งตัวน้ำกลั่นเนี่ยมันเป็นสารบริสุทธิ์นะคะส่วนสารละลายโซเดียมโซเดียมคลอไรด์เนี่ยเป็นสารผสม ทีนี้เราจะมาดูจุดเดือดของสารบริสุทธิ์กับสารผสมนะคะ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะ โดยสิ่งที่เราควบคุมนะคะ ก็คือเวลา อ่ะ เวลาที่ใช้นะคะ ใช้ในหน่วยวินาที เราจะเริ่มตั้งแต่ศูนย์วินาทีนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทีละ สามสิบ วินาทีไปเรื่อยๆนะคะ ทุกๆ สามสิบ วินาทีเราก็จะอ่านค่าผลการทดลองนะคะ ว่าอุณหภูมิมันได้เท่าไหร่นะ ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ผลการทดลองออกมาแล้วนะคะ อันนี้คือผลการทดลองของเรานะคะ ถึง เก้าร้อย วินาที ทีนี้เราก็จะนำผลที่ได้เนี่ยมาเขียนกราฟนะคะ โดยใช้กระดาษกราฟนะ กระดาษกราฟหน้าตาแบบนี้นะคะ ตัวกระดาษกราฟเนี่ยในแต่ละช่องมันก็จะมีช่องเล็กๆอยู่ อันนี้ก็คือช่องเล็กๆของมันนะคะ ถัดจากช่องเล็กๆมันจะมีสีเข้มๆแบบนี้นะ ตัวนี้ก็คือมีช่องเล็กทั้งหมด ห้า ช่องนะคะ ถัดไปอีกก็จะมีช่องเล็ก สิบ ช่องนะ ซึ่งในวันนี้นะคะ มิจะเขียนกระดาษกราฟในแนวนอนนะคะ เพราะว่าเราใช้เวลาถึง เก้าร้อย วินาทีนะคะ ก็จะมาแบ่งสเกลให้มันเท่าๆกันนะคะ โดยหนึ่งช่อง หนึ่งช่องตัวนี้มิจะให้เป็น สามสิบ วินะคะ ถัดไปก็ หกสิบ แล้วก็ เก้าสิบ ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้หน้าตาแบบนี้ อ่า ตอนนี้เนี่ยเราเขียนสเกลของกราฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนฝั่งที่เป็นแกนตั้งนะคะ ก็จะเป็นแกนของอุณหภูมิ ก็คือสิ่งที่เราวัดได้ แกนนอนจะเป็นแกนของเวลา คือสิ่งที่เราควบคุมนะคะ เราฟิกไว้เลยว่าเวลาเนี่ยเราจะใช้เท่านี้เท่านี้นะคะ แล้วเราก็อ่านค่าออกมานะ เวลาที่เราจะเขียนกราฟนะคะ เราก็จะเอามาเทียบกับค่าผลการทดลอง อันแรกเราเริ่มที่ศูนย์นะคะ เราก็ดูว่าเส้นที่เป็นเวลาศูนย์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ ที่ศูนย์วินาทีนะคะ อันแรกมิจะทำของน้ำกลั่นนะ ศูนย์วินาทีเนี่ยเราได้น้ำกลั่นคือ ยี่ สิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ เราวัดได้ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ทีนี้เราก็จะจุดไว้นะคะ ยี่สิบแปด มันอยู่ประมาณตรงไหนนะคะ เต็มตรงนี้คือ ยี่สิบ ถัดมาอีก ห้า ช่องก็เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ก็คือตรงนี้นะคะที่มิดจุดไว้นะ ต่อไปที่อุณหภูมิ สามสิบ อ่า ที่เวลาที่ สามสิบ วินาทีนะคะ เราวัดได้ สามสิบสาม อ่า อุณหภูมิเท่ากับ สามสิบสาม อันนี้คือเส้นของ สามสิบ วินาทีนะคะ เราก็มาหาว่า สามสิบสาม เนี่ยมันอยู่ตรงไหน ให้เราจุดให้มันตรงกับเส้น สามสิบ วินาทีนะคะ อุณหภูมิ สามสิบสาม ตรงเนี้ยคือ สามสิบ ขึ้นมาอีก สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม อ่ะ แสดงว่า สามสิบสาม เนี่ยคืออยู่ตรงนี้นะคะ มิดก็จุดไว้ ต่อไป หกสิบ ที่เวลาเท่ากับ หกสิบ อุณหภูมิของน้ำกลั่นคือ สามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ อันนี้คือ หกสิบ อ่ะ ทีนี้เราก็จะพลอตกราฟให้ตรงกับเส้น หกสิบ นะ เราก็มาดูว่า สามสิบเก้า อยู่ตรงไหนนะคะ ถัด สามสิบเก้า ก็คืออยู่ใกล้ สี่สิบ นะคะ ลงมาอีกหนึ่งช่อง อันนี้คือ สามสิบเก้า อ่ะ ลากมา ก็คือตรงนี้นะคะ มิดก็จุดไว้ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบนะคะ จนครบตามผลการทดลอง ผลการทดลองของเราเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อย วินาทีนะคะ แต่ว่ารูป กราฟของเราเนี่ยได้สูงสุดถึง แปดร้อยสี่สิบ วินาทีนะคะ เราก็จะเอาถึงแค่ แปดร้อยสี่สิบ วินะคะ เดี๋ยวมิจะเขียนกราฟให้เสร็จ เดี๋ยวจะมาโชว์ให้พวกเราดูนะคะ ตอนนี้เราก็จับคู่เวลากับอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะปรากฏเป็นจุดต่างๆแบบนี้นะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาลากเส้นกราฟนะ จากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายนะคะ ลากไปตามจุดพวกนี้แหละ ลากไปเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากราฟจะออกมาหน้าตาแบบไหน อันนี้คือกราฟที่เราได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเส้นกราฟของน้ำกลั่น อ่ะ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณนี้นะคะ เส้นกราฟมันจะตรงกันเลยนะคะ พอมันถึงจุดเดือดแล้วนะคะ ที่เราทดลองเนี่ย มันได้ เก้าสิบสี่ องศาเซลเซียสนะคะ เก้าสิบสี่ องศาเซลเซียส มันก็จะเดือด พอวัดไปเรื่อยๆปุ๊บ มันก็ยังอยู่เท่าเดิมนะคะ ดังนั้นกราฟก็เลยออกมาเป็นแบบ พอถึงท้ายๆก็จะเป็นเส้นตรงนะคะ ด้วยความที่น้ำกลั่นเนี่ยมันเป็นสารบริสุทธิ์ อ่ะ เราก็จะเห็นว่าจุดเดือดมันจะเป็นยังไงคะ จุดเดือดก็จะคงที่ จุดเดือดคงที่นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาพลอตกราฟที่เป็นของสารละลายโซเดียมคลอไรด์หรือน้ำเกลือนะคะ ก็ใช้วิธีการเดียวกันนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ากราฟจะออกมาหน้าตาแบบไหน ตอนนี้นะคะมิดก็พลอตจุดของเวลากับอุณหภูมิของน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นจุดสีน้ำเงินนะคะ เริ่มต้นเนี่ยเราใช้น้ำปริมาตรเท่ากันที่อุณหภูมิห้องนะคะ ก็คือมันก็จะเริ่มเท่ากันที่ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะคะ ก็คือศูนย์วินาทีน้ำเกลือก็จะเป็น ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส พอเราต้มมันไปเรื่อยๆ ต้มมันไปเรื่อยๆ มันจะเดือดที่ เก้าสิบสี่ เหมือนกันนะคะ บริเวณนี้เนี่ยน้ำเกลือมันก็เดือดแล้ว อ่ะ พอเราต้มไปอีกนะคะ แล้วก็วัดอุณหภูมิ หลังจากที่มันเดือดแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าจุดสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นยังไงคะ มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีแนวโน้มว่ามันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ตัวนี้เราทดลองถึงแค่ แปดร้อยสี่สิบ นะคะ มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเราต้มไปนานกว่านี้ แล้วก็ใช้เทอร์โมมิเตอร์ที่มีสเกลละเอียดกว่านี้ก็คือถึง สองร้อย อะไรแบบเนี้ย เราอาจจะเห็นค่ามันได้มากขึ้นนะคะ มันจะแตกต่างกันกับตัวน้ำกลั่นนะ เดี๋ยวมิจะลากเส้นกราฟก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูกันต่อ ตอนนี้มิดก็ลากเส้นกราฟของน้ำเกลือแล้วก็น้ำกลั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ของน้ำเกลือเนี่ยจะเป็นเส้นสีน้ำเงิน อ่ะ อันนี้คือน้ำเกลือ ตัวน้ำเกลือเนี่ยแนวโน้มของกราฟนะคะ แนวโน้มของกราฟเนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำเกลือเนี่ยเป็นสารผสม อ่ะ และแน่นอนว่าจุดเดือดของสารผสมเนี่ยไม่คงที่ จากการทดลองนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าจุดเดือดของสารบริสุทธิ์ก็คือน้ำกลั่นของเราเนี่ยมันคงที่นะคะ แต่เมื่อเราเปลี่ยนมาใช้เป็นน้ำเกลือสารละลายโซเดียมคลอไรด์นะ ตัวนี้เป็นสารผสมนะคะ ซึ่งจุดเดือดของสารผสมเนี่ยมันจะไม่คงที่